กาแฟใส่กะทิ โอเค อันนี้เป็น กาแฟ เข้มข้นพอสมควรนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ แต่ทีนี้จริงๆอ่ะ ใส่กะทิยี่ห้ออะไรก็ได้ นะคะ อันนี้อันนี้เป็นกะทิซึ่งปาริดามีอยู่ในขวดอยู่ในในตู้เย็นนะก็ใส่ดู อยากให้เห็นว่ามัน จะหอมมากนะคะ พอดีเอ่อ กะทิ ค่อนข้างเย็นอยู่แล้ว เออก็เลย สามารถดื่มได้เลยโอ้ โอ้ย โอ้ อืม อืม หอมชื่นใจ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หมายถึงกะทิ กะทิกะทิผงก็ได้นะคะ แล้วท่านจะมีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะกะทิ ถ้าไม่ทานมากเกินไปก็มีประโยชน์อยู่บ้างนะคะหรือไม่ท่านอาจจะเลือกเป็นกะทิออร์แกนิกหรือไม่กะทิซึ่ง อืมมีการเอ่ออะไรนะ คั้นแบบกรรมวิธีที่ ดีต่อสุขภาพบางคนเอามาดื่มแทนนมยังมีเลยค่ะลองลองศึกษาดูนะคะ ก็เป็นมิติใหม่แห่งการดื่มกาแฟหรือไม่บางท่านอาจจะจะจะดื่มใส่กับเอ่อกะทิอยู่แล้วก็ยินดีด้วยนะคะถ้าจะมีกาแฟถ้วยหอมกรุ่นทั้งหอมทั้งอร่อย แต่เช้าเลยหรือดื่ม ตอนบ่ายก็ได้ขอบคุณมากค่ะ